สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาพี่น้องลาวพัฒนา ก็เป็นมือสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะของเช้าวันที่สิบเจ็ดนะครับ ลาวพัฒนาออกสองทุ่ม ครึ่งพี่น้องโดยประมาณ นะครับลาวพัฒนาพ่อใจดีมื้อนี้สิเอาแนวทางของปู ที่ พี่น้อง เอฟ ซี รอคอยเนาะ เพราะว่าปูเดินธุดงค์พึ่ง เจอสถานที่ดีๆ พี่น้อง ที่พ่อสิได้ เอาแนวทางให้พี่ให้น้อง เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สุดยอดอยู่พี่น้องนะครับแนวทางของปูเนาะนะครับเพิ่นก็ออก เดินธุดงค์เพื่อ ไปปฏิบัติธรรมหาแนวทางที่เพิ่นตั้งใจไว้พี่น้องนะครับเนาะ นะครับ เป็นมิตรหมายที่ดีที่ปูส่งแนวทางมาให้ ตามหลักนี่จักสิได้ย่ำใดก็บ่รู้นะครับสัญญาณก็บ่มีหยังก็บ่มีปูเพิ่นว่าสัญญาณก็ยากอยู่เด้อนะครับหม่องมีหม่องบ่มีแล้วก็ย้ายหม่องหันแน่เด้อหม่องนี้แน่บ่ได้อยู่หม่องเก่านะครับปฏิบัติไปเรื่อยๆนะครับ นะ ได้พี่น้องมาใส่วันที่กันก่อนวันที่ วันที่สิบเจ็ด นะครับเนาะ วันที่สิบเจ็ดเด้อ นะครับ วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พี่น้องนะครับ เพิ่นได้สถานที่ดีเพิ่นก็สิบ่ได้แนวทางดีๆให้พี่ให้น้องอยู่บ่พี่น้องนะครับกับประกอบฝันนะพี่น้องนะครับเนาะเพิ่นสิบ่ได้ดีอยู่บ่เนาะพี่น้องตามหลักเดินธุดงค์ไม้มือแรกขึ้นแรกนี่มันสิบ่ อันนั้นอยู่บ่พี่น้องนะครับเนาะ สิบ่หมานอยู่บ่วิ่งบนล่าง ลาวพัฒนา เนาะพี่น้องสำหรับปูพี่น้องกดไลค์กดแชร์หลายๆงวดแรกพี่น้อง เนาะงวดแรกของปูเด้อออกเดินธุดงค์ก็สิบ่ฝันประกอบสิบ่ฝันดีแน่บ่กับสถานที่ แห่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นสิบ่ให้โชคให้ลาภอยู่บ่พี่น้องลาวพัฒนา ปู่มงคลนะครับ เพิ่นสิบ่ให้โชคให้ลาภอยู่บ่ พี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องอย่าลืมเด้อ เดินธุดงค์งวดแรกจัดมาแล้ว งวดแรกจัดให้แล้วพี่น้องนะครับ เอาลาวพัฒนาสิเป็นจังได หลังจากที่ปูเพิ่นบ่ได้ให้มาทั้งลาวทั้งไทยพี่น้องเป็นเบิ่งเบิ่งวังวังเป็นจังไดบุ นะครับบัดนี้ปู่กลับมาแล้วพี่น้องนะครับ ปู่กลับมาแล้วอบอุ่นเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์เริ่มอบอุ่นแล้วพี่น้องนะครับ เมื่อกินละรวมรวมละ ไปพี่น้องก็ยังขาดยังไปนี่ละ ปู่เพิ่นเข้ามาหนุน มาซอยละพี่น้องนะครับ ปู่เข้ามาสุนมาหนุนมาซอยแล้วมีกำลังใจแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์บ่หลุดเบิดทุกอาจารย์ดอกพี่น้องนะครับ ปู่มงคลวิ่งสองกับเก้า นะครับ ปู่มงคลวิ่งสองกับเก้าพี่น้องนะครับ สองกับเก้าจะเป็นอย่างไรเนาะ เดี๋ยวเฮามาติดตามมาพิจารณาวิธีการจับคู่ของปู่กันแล้วกัน นะครับ ว่าเพิ่นจับคู่ยังไง นะครับ ยังกะสร้างพี่น้องแนวทางไม่แน่ไม่นอน นะครับ อาจปูปักกฎกรรมฐานตั้งสมาธิอาจเพิ่นจะได้สามตัวแตกกะบ่รู้ อาจจะได้สองตัวแตกกะบ่รู้ประกอบกับสูตรเพิ่น เนาะพี่น้องกับความฝันกับสูตรนี้ละประกอบกันไป พี่น้องนะครับบ่แน่บ่นอนดอกอีหยังกะได นะครับทุกอย่างมันไม่แน่ไม่นอนเด้อพี่น้องนะครับทุกอย่างไม่แน่ไม่นอน นะครับผม อ่าพี่น้องทุกอย่างไม่แน่ไม่นอน นะครับ อ่ะพี่น้องมาเบิ่งวิธีการจับคู่ของปู่มงคล นะครับเพิ่นจับคู่หยังให้พี่ให้น้องคืนแรก เป็นจังใด สิหมานหรือบ่หมานกับลาวพัฒนาพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาพิจารณากันเลยนะครับ กับแนวทาง ปู่มงคล จับคู่หยังพี่น้องปู่มงคลจับคู่นะครับ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก นะครับ พี่น้องเดินธุดงค์ขึ้นแรกจับคู่พี่น้องจะเอาการอยู่ที่พี่น้องนะครับกับสถานที่ที่ขึ้นแรกของเพื่อนพี่น้องมาตรงกับลาวพัฒนาพี่น้องเอ้ยนะครับ เหมาะเจาะกับมีสัญญอกสัญญาณพี่น้อง เหมาะเจาะกับมีสัญญอกสัญญาณอยู่ป่าอยู่ดงพี่น้องนะครับเนาะเหมาะเจาะมันอยู่เลิกเติบอยู่ในเติบนะครับเนาะ นะครับ เพิ่นก็เลยได้ แนวทางลาวพัฒนามาฝาก ที่แรกว่าสิถามไทยนะติดต่อบ่ได้พี่น้องนะครับ บ่ได้พี่น้องก็เลยได้มาจมเหมาะสมเหมาะได้ลาวพี่น้องนะครับเนาะเอาพี่น้องมาเบิ่งอีกชุดที่สอง ชุดที่สองของปู่มงคลพี่น้องเก้า หนึ่ง อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ คืนแรกชุดแรก เพิ่นสิ แม่นยำมั่นคงบ่ นะครับ ลองเบิ่งติดตามเบิ่งพี่น้อง สำคัญอยู่เด้พี่น้อง สิบอกให้สำคัญอยู่เด้อ คืนแรกครั้งแรกงวดแรกที่เดินธุดงค์พี่น้อง นะครับพี่น้องมักกะคอยจัดขัดกะพานพี่น้องบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องอยู่กับจิตใจพี่น้องอยู่กับ การตัดสินใจของพี่ของน้องอีกต่างหาก แนวทางมีเขามีหลุดเป็นแค่แนวทางพี่น้องนะครับ นะครับ นะครับเป็นแค่แนวทางเนาะ สำหรับปูปูฝันดีบ่พี่น้องฝันดีบ่ดีพี่น้องเอ้ย ชุด วี ไอ พี มีคำตอบให้พี่น้องนะครับชุด วี ไอ พี มีคำตอบให้เด้อสำหรับ การฝันครั้งแรกของปูพี่น้องนะครับ อ่ะ โมเป็นหยัง นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกัน นะครับ ฝันดีหรือไม่ดี นะครับ ของปูเดินธุดงค์มาพี่น้องเนาะเอาพี่น้องวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่มงคลวิ่งบนล่างสองกับเก้าเด้อ จับคู่สองสาม สองสี่ สองห้า สองหกพี่น้อง นะครับเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่พี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องสองทุ่มครึ่งมือแรงรู้ผลกันแน่นอนเข่าหรือหลุดพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่มงคลกันหลายๆพี่น้องแนวทางไม่ได้มาง่ายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ